กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Ninja Rebirth กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับและก่อนที่เราจะไปดูการรีวิวตัวละครนะครับก็ให้ทุกคนนะครับกด ไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็มีลิงก์ Discord นะครับอยู่ใต้คลิปเนาะก็สามารถเข้า Discord กลุ่มของผมนะครับมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนความรู้กันมาหาเพื่อนเล่นเกมชวนกันเล่นเกมได้นะครับผม โอเคเนาะ แล้ววันนี้นะครับตัวที่เราจะมารีวิวนะครับก็คือเจ้า นี่ครับอินทาจินั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้ผมเชื่อว่า หลายๆคนน่าจะมีนะ หลายๆคนน่าจะมีนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่รู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ผมน่าจะได้มาตอนที่ผมเข้าเกมมาแล้วมันจะให้เป็น VIP 8 หรือ 9 นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งน่าจะมีทุกคนนะครับถ้าใครไม่มีก็สุ่มเพชรหาเอาก็น่าจะได้แล้วหรือไม่ก็ไปแลกตัวเอานะครับหาง่ายอยู่นะครับเจ้าตัวนี้หาไม่ยากเนาะ และสำหรับเจ้าอินทาจิของผมนะครับก็เลเวลอยู่ที่60นะครับแล้วก็ปลดล็อกสังหารไปแค่หางเดียวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เศษก็มีอยู่110นะครับก็ถือว่า เยอะพอสมควรเนาะ ส่วน skill นี้ก็ตันของเลเวล60แล้วนะครับก็คือตันของเลเวล60เดี๋ยวเราไปดู skill หนึ่งของเจ้าอินทาจิกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ skill หนึ่งครับคืออ่านจันทานะครับผมก็ เป็น skill ที่เจ้าอินทาจินะครับจะ ยังไงอะเป็นการเป็น skill ที่หยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูครับทั้งสนามนะศัตรูทุกตัวครับจะโดน skill นี้ปั๊บก็จะ หยุดการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็แบบว่าไปตีกันเองเนาะ อันนี้ของผมอัพที่เวล60เป็นเวลา5วิเกือบ6วินะครับก็ถือว่า เป็น skill ที่ดีพอสมควรเลยนะสำหรับ skill ulti ของมันนะครับ ส่วน skill ที่2ก็คือเนตรวงแหวนนะครับ หยกยาสกะนะครับก็ เป็นวิชานะครับเนตรวงแหวนนะครับที่เรียกว่ายังไงอะเรียกซูซาโนโอนะครับออกมาเนาะแล้วก็ให้ซูซาโนโอก็จะ ทำการปล่อยลูกไฟนะครับเป็นจักระนะใส่เป้าหมายเนาะ skill นี้ก็เป็น skill โจมตีปกตินะครับส่วน skill ที่3ก็คือ เกน จินสึนะครับ จิตสึนะครับฟองสบู่เนาะโอ้โหชื่ออ่านยากมากครับก็จะ เป็นยังไงเอ่ย เป็น skill แบบว่าสร้างภาพลวงตานะครับทำลายจักระใส่เป้าหมายแล้วก็ เป็น skill โจมตีเป้าหมายอีกเหมือนเดิมนะครับส่วน skill ที่4ก็คือ มันเงเคียวซาลิงกันนะครับก็ เป็น skill ที่ เพิ่มพลังจักระนะครับ น่าจะเพิ่มให้แค่ตัวเราเองหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่าเพิ่มให้กับทั้งทีมหรือเพิ่มให้กับเพื่อนเนาะ ก็น่าจะเพิ่มให้กับตัวเราเองนะครับผม เท่าที่ผมอ่าน skill ของเจ้าอินทาจิแล้วเนี่ย เชื่อว่าช่วงแรกๆนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะมีคนที่เล่นเจ้าอินทาจิอยู่อย่างแน่นอนเนาะ เพราะช่วงแรกๆเนี่ยคือมันเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ ช่วงแรกๆนะของเกมเนาะ แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งเรามีของมากขึ้นเราก็ อาจจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นก็ได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นก็ได้เนาะ เพราะว่าเจ้าอินทาจิเนี่ยคือเป็นตัวที่ใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามีตัวอื่นที่ผมว่าก็ยังดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปดูในสนามรบกันเลยดีกว่าเนาะว่าเจ้าอินทาจินะครับ จะ skill เป็นยังไงนะ โอเคด่านนี้ครับ อินทาจิเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ครับ ผิดตัว ต้องคอยดูครับนี่โอ้เปิดมาครับใช้ skill 2ครับนี่ครับ skill 2แล้วเมื่อกี้นี้ครับ เรียกซูซาโนะโอมาแล้วก็ปาบอลไฟใส่ครับ อันนี้ skill 3ครับเป็นอีกาครับ skill 3 skill นี้ก็เป็น skill ที่โดนหลายตัวนะครับ skill อีกาเนาะ ถือว่า เป็นตัวที่มีพลังเรียกว่าเป็น skill ที่เอาไว้โจมตีเลยนะครับ ดู ulti ครับปั๊บนี่ครับศัตรูจะหยุดนิ่งครับแล้วศัตรูจะตีกันเองครับเนี่ยเป็นไง ulti มันโกงอย่างเงี้ยเหรอครับ แต่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่แค่5วิ6วิประมาณนี้ครับ เท่าที่ผมอัพมานะ แต่ผมไม่รู้อัพขึ้นไปอีกมันเนี่ยดูดิ มันบางมากนะครับดูดิ โดนเข้าไปครึ่งหลอดแล้ว อันนี้ skill อีกาเนาะ โอ้โห บางมากนะสำหรับเจ้าอินทาจิเนาะแต่ว่า damage ก็จัดจ้านพอสมควรนะ แล้วก็มี ulti ที่ป่วนศัตรูได้ โอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าอินทาจิเนาะแต่ณปัจจุบันนี้คนเล่นก็น้อยลงเนาะพวกแบบว่าเลเวลเยอะๆกันก็เริ่มจะไม่เล่นเจ้าตัวนี้แล้วนะครับ เพราะว่า skill มันธรรมดาเกินไปเนาะ คือ ulti มันมีดีแค่ ulti นะครับส่วนที่เหลือก็เฉยๆนะครับเป็น skill โจมตีปกติเนาะก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ โอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ผมว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยและลิงก์กลุ่ม Discord ของผมนะครับอยู่ใต้คลิปนะเข้ามาพูดคุยหาเพื่อนเล่นเกม ชวนผมเล่นเกมก็ได้นะครับผม งั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย